ปล่อยคาราวานรถ Mobile พาณิชย์ลดราคาช่วยผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสุโขทัย เมื่อเวลา 8:30 น.ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสุโขทัย นายศุภสัณห์ ศิลป์ชูศรี พาณิชย์จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางสาวกัญจิรา เคียงคู่ ผู้อำนวยการกลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า และทีมงานได้ร่วมกันปล่อยรถ Mobile จำนวน 9 คัน นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ เช่น ไข่ไก่ ข้าวสาร น้ำมันพืช น้ำตาลทราย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำปลา รวมถึงอื่นๆ เพื่อนำไปจำหน่ายในจุดที่ประสบปัญหาอุทกภัยในราคาถูกกว่าท้องตลาดไม่น้อยกว่าร้อยละ 20 ระหว่างวันที่ 22-26 พฤศจิกายน จำนวน 5 คัน เพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพและบรรเทาเยียวยาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 9 อำเภอของจังหวัดสุโขทัย โดยกิจกรรมดังกล่าวได้ดำเนินการภายใต้โครงการธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพประชาชนประจำปี 2565 ตามนโยบายของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งมอบหมายให้กรมการค้าภายในดำเนินการช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศในพื้นที่ 38 จังหวัด ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ News24 ทัศนาบัวคำสุโขทัยภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน